อบต.อ่างทอง นำเครื่องจักรกลขุดลอกคลองกำจัดผักตบชวาและวัชพืช เพื่อทำให้คลองสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้ง ช่วยเหลือเกษตรกรพร้อมมอบถุงยังชีพจากกฟผ.นายรามสิงหโสภิต นายอำเภอทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพระราชทานกำจัดผักตบชวาและวัชพืชในคลองอ่างทอง ตำบลอ่างทอง อำเภอทับสแก โดยมีนายธนงศักดิ์รุ่งรัศมี ปลัดอาวุโสอำเภอทับสแก นายบังเอิญ พึ่งโพทอง นายกอบต.อ่างทอง นายวิโรจน์ ทองเกิด ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอทับสแก นายผดุงศักดิ์ อิ่มทั่ว กำนันตำบลเขาล้าน นายชลิต เพชรดี กำนันตำบลอ่างทอง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารท้องถิ่น ทหารชุด ฉก.จงอางศึก ตชด.หนึ่งสี่หก กำนันผู้ใหญ่บ้าน สมาชิกอบต.จิตอาสาอำเภอทับสแก และข้าราชการ พนักงานอบต.อ่างทอง อบท.นาหูกวาง เข้าร่วมกิจกรรม สำหรับปัญหาความเดือดร้อนเรื่องภัยแล้งและโครงการขุดลอกคลอง บำรุงรักษากำจัดผักตบชวาและวัชพืช ตามนโยบายรัฐบาลให้ดำเนินการขุดลอกคลอง กำจัดผักตบชวาและวัชพืช และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รวมทั้งภาคเอกชน เพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างยั่งยืน ทั้งนี้องค์การบริหารส่วนตำบลอ่างทอง ได้เข้าดำเนินการเพื่อขุดลอกคลอง กำจัดผักตบชวาและวัชพืช ซึ่งจะทำให้คลองดังกล่าวสามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูแล้งที่จะมาถึง ช่วยเหลือเกษตรกร ที่เพาะปลูกข้าว ทำไร่ทำสวน เลี้ยงสัตว์ ให้มีน้ำในการทำการเกษตรได้ตลอดฤดูกาลจนถึงฤดูเก็บเกี่ยว ซึ่งในวันนี้นายรามสิงหโสภิต นายอำเภอทับสแกพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องถิ่น ได้ลงพื้นที่ดำเนินการขุดลอกคลองอ่างทองด้วยตัวเองในระยะทางร่วม หนึ่งพัน เมตร โดยได้รับการสนับสนุนรถแบ็คโฮและเรือท้องแบน ดันผักตบชวาจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพร้อมด้วยทำความสะอาดริมทางสาธารณะ นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันมอบถุงยังชีพจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของศูนย์การเรียนรู้กฟผ.ทับสแก ให้กับผู้ยากไร้ผู้สูงอายุอีกจำนวน สิบ ชุดค่ะ ณัฐภพ พันสาย ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน